สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ในเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณประจำวันนี้ก่อนนะ เริ่มกันเลยนะคะ ใบแรก 6 เหรียญนะ 6 ถ้วย 2 ดาบนะคะ เหมือนกับว่าในตอนนี้น่ะ คุณกำลัง มีเรื่องที่จำเป็นต้องตัดสินใจนะคะ บีมองว่าในตอนนี้คุณกำลังคิดแหละว่าจะเอายังไงดีนะ จะทางที่1ดีไหม หรือทางที่2ดีนะ ในตอนนี้กำลังลังเลนะคะ กำลังแบบเขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองนะจะตัดสินใจนะถูกต้องหรือเปล่านะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกนะคะ บีมองว่าในตอนนี้นะ ความรู้สึกของคุณนะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า รู้สึกผูกพันกับใครมากๆนะคะ รู้สึกว่าได้รับมิตรภาพดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณนะคะ หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานนะคะ หรือว่าครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ พอทั้ง6ถ้วยแล้วก็6เหรียญเนี่ย บ่งบอกว่าในตอนนี้นะคะ สถานการณ์รอบๆตัวของคุณนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆนะคะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความปรารถนาดีๆ ให้แก่กันนะคะ แล้วโดยเฉพาะคุณเอง เป็นคนที่แบบว่า ช่วยเหลือคนอื่นน่ะ โดยที่แบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยจริงๆนะ เวลาเห็นใครมีความทุกข์นะคะ เวลาเห็นใครมีความรู้สึกว่าเขาต้องลำบากแน่ๆเลย คุณก็พร้อมที่จะยื่นมือไปช่วยเขานะ โดยที่ไม่ได้กังวลอะไรเลยค่ะว่า ตัวเองนะช่วยเขาไปแล้วน่ะจะลำบากหรือเปล่านะคะแต่ขอให้ได้ช่วยบีมองว่าพลังงานของคุณน่ะในวันนี้น่ะเป็นประมาณนี้นะรู้สึกว่าก็สุขกายสบายใจในระดับหนึ่งนะคะแต่ก็มีเรื่องเครียดที่จำเป็นต้องตัดสินใจนะเราไปดูซิว่าพลังงานฝั่งของเขาเป็นแบบไหนนะคะ10เหรียญ8ดาบนะ1ดาบนะคะโอเคพลังงานฝั่งของเขาก็ดีมากไม่แพ้กันกับคุณเลยนะคะในตอนนี้น่ะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาน่ะนะในชีวิตของเขานะคะมันค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบเข้ามาหาเขาแบบทุกๆด้านเลยนะจนเขาเองในตอนนั้นนะมีความรู้สึกว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงนะคะจะทำยังไงถึงจะแก้ไขสถานการณ์ได้นะแต่พอในตอนนี้ เมื่อเขาได้เรียนรู้นะคะในเส้นทางเดินในชีวิตของเขาเนี่ยกับอุปสรรคที่เข้ามาน่ะมันทำให้เขามีความรู้สึกว่า ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าจะจัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นแบบไหนนะคะคือเหมือนกับว่าอะสมมติปัญหาที่1ต้องแก้ไขแบบนี้นะปัญหาที่2อะต้องจัดการอย่างนี้นะคือในตอนนี้คือเขาแบบว่ามีความเป็นขั้นเป็นตอนนะคะในเขาเรียกว่าลำดับความคิดของเขามากๆนะคะ แล้วในตอนนี้คือความคิดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะ เห็นไหมคะ1ดาบความคิดของเขามันค่อนข้างชัดเจนแล้วนะแล้วเขาจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้เสร็จสิ้นนะคะ เพราะตัวของเขาเองในตอนนี้น่ะมันมีความรู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเขานะคะความรักเขาก็รู้สึกว่ามันก็สุกงอมเต็มที่แล้วการงานก็รู้สึกว่าในตอนนี้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะยังมีติดขัดอยู่บ้างแต่พลังงานของเขาในตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่เคลียร์นะคะเคลียร์ได้แล้วมากกว่า 80% นะ เรามาดูซิว่านะคะสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะหรือสถานการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะ พลังงานดีทั้งสองคนเลยนะคะวันนี้น่ะ ขอให้คำทำนายออกมาดีๆนะคะ 6 ดาบนะ อัศวินถือดาบ 4 เหรียญ ราชินีถือถ้วย ก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะ แต่ก็มีความมั่นคงแหละ ในนี้นะคะ บีเห็น2คนที่แบบ นิสัยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน 1คนในเนี้ยเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายมากๆนะคะ ขี้หึง ขี้หวง ขี้เหวี่ยง ขี้วีนนะคะ อารมณ์ไม่เคยคงที่เลยค่ะ ทำอะไรก็คือแบบว่าตามแต่อารมณ์ของตัวเองนะคะ มีคนนิสัยแบบนี้นะ ลึกๆนะคะ มีคนที่มีนิสัยแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะ ราชาถือไม้เนี่ย ก็เป็นคนที่แบบ ทุกอย่างอะค่ะ เขาเรียกว่าในชีวิตของเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถจัดการได้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ไฟแรงมากนะคะ ทำอะไรก็คือแบบ เขาเรียกว่าบุกบ่าฝ่าฟันทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ แล้วเขาไม่เคยแบบ ถึงทางตันเลยอะ ชีวิตของเขานี่คือต่อให้แบบว่ามันจวนแล้วจนอีก แต่เขาก็แบบหาทางออกให้กับตัวเองได้อยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคารมดีด้วยนะคะ เนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่าในเนี้ยมีหนึ่งคนนะค่อนข้างที่จะบ้างานบีมองว่าเป็นแบบนี้นะแล้วมันเลยทำให้บางครั้งน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเลยทำให้คนที่แบบอารมณ์อ่อนไหวในความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะบางครั้งก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจนะมีสถานการณ์แบบนี้ประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากกันนะถึงแม้ว่าอาจจะมีการงอนกันบ้างนะคะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรอะ งอนกันไม่ทันข้ามวันอะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะเพราะดูแล้วน่ะทั้งสองคนนะคะ รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราน่ะพร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนน่ะพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคด้วยกันไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าน่ะมันจะเป็นอย่างไรก็ตามเราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ คือทั้งสองคนเนี้ยห่วงกันมากนะ แล้วก็พร้อมอะค่ะที่จะดูแลซึ่งกันและกัน สถานการณ์ปัจจุบันของคุณบีมองว่าดีนะแต่ก็อาจจะมีแค่อารมณ์น้อยอกน้อยใจของคนที่รอนะคะเพราะในนี้ดูแล้วมีคนที่ค่อนข้าง มุ่งมั่นกับเรื่องของงานนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ นะแต่บีก็มองว่าราบรื่นนะในความสัมพันธ์ในปัจจุบันของคุณนะ เราไปดูซิว่า นะคะในตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในนี้นะมีคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ แบบไม่อยากให้ใครมาใกล้อ่ะ เราก็ไม่อยากให้อีกคนไปใกล้ใครอะไรแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างหวง มาก ราชินีถือดาบนะ ราชาถือไม้ เขามี passion ต่อคุณมากเลยนะ สี่ไม้นะคะ ราชาถือเหรียญ The High Priest สองถ้วยนะ อ่ะสัก10ใบก่อนนะ The Star อ๋อ7เหรียญนะคะ ทำไมบีมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองนะ มีความปรารถนาในตัวของคุณมากๆนะคะ คือบีอยากจะบอกว่าเขาหลงเสน่ห์คุณนะ The World นะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้เขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะมั่นคงได้จริงๆไหม ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะสามารถเดินเคียงข้างกันไปได้แบบตลอดรอดฝั่งหรือเปล่ามีอาการลังเลใจนะ มีอาการลังเลใจนะคะแล้วก็มีความคิดที่ว่า ในตอนนี้ถ้าเขาเนี่ยมีเวลาให้กับคุณน้อยลงเนี่ย คุณจะตัดเขาออกจากชีวิตหรือเปล่า นะคะ คือเหมือนกับว่าอย่างที่บีพูดไปอะว่าในเนี้ยมีคนที่แบบค่อนข้างบ้างานมากๆ แล้วบีก็มองว่าเป็นเขา เพราะพลังงานของเขามันเป็น10เหรียญใช่ไหมคะ แล้วก็มีราชาถือไม้ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มีราชาถือเหรียญขึ้นมาตรงนี้น่ะ บีมองว่าเป็นฝ่ายเขานะ ที่ค่อนข้างที่จะแบบ มุ่งมั่นมากๆเลยนะ เรื่องการงานเนี่ยมันต้องสำเร็จอะไรแบบนี้นะ แล้วเขาก็คือกังวลไงว่า ถ้าในตอนนี้เขายังไม่ขยับทำอะไรให้มันชัดเจนอะ คุณจะตัดเขาไหม คุณจะตัดเขาไหม คุณจะรอเขาหรือเปล่านะคะ คือเขาก็ค่อนข้างกังวลตรงนี้ แต่ความรู้สึกของเขานะอีกอย่างหนึ่งเลยอะที่รู้สึกกับคุณน่ะ นอกจากความกังวลแล้วนะคะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเขาอยากจะเป็นคนรักที่ดีที่สุดให้กับคุณ เพราะว่าไพ่เดวิลนะที่มันกลับหัวตรงนี้เนี่ย เขาอยากจะรักคุณนะคะ อยากจะทนุถนอมคุณ อยากจะเคียงข้างกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขนะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แล้วเขาก็มองว่าคุณนะคือสองถ้วยของเขานะคะ เขามองว่าคุณคือพรหมลิขิต เขามองว่าคุณคือคนที่เขาแบบ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เจอกันกับคุณเลยนะ แล้วเขาก็ชอบคุณมากเลยนะคะ คุณอาจจะไม่เห็นอะเขาอาจจะนิ่งๆ ไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาแบบชอบคุณมากๆก็ตามอะนะ แต่บีอยากจะบอกว่าเขาหลงรักคุณมากๆค่ะ แล้วเขาก็หวังว่าเราจะสามารถเป็นโลกทั้งใบของกันและกันได้นะคะ เขามีความรู้สึกแบบนี้นะ แล้วเขาก็แบบว่ามีความต้องการที่จะทำทุกอย่างอะค่ะ ให้มันสำเร็จ ไม่ว่ามันยังไงก็ตามนะ นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เราบีก็มองว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เขาก็กังวล กลัวว่าคุณจะไม่รอเขานั่นแหละนะ แต่เขาว่ามีใจให้กับคุณเพียงแค่คนเดียวนะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาอาจจะยังไม่สามารถมั่นคงกับคุณได้ก็ตามนะคะ เขาห่วงคุณมากเลยอ่ะ เนี่ย แต่ในตอนนี้เขายังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่เขาก็จะพยายามนะคะ เขาจะพยายามเห็นในภาพไหม เขาจะพยายามค่ะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถึงแม้ว่าใจเขาจะร้อนก็ตามนะ นะคะ ความรู้สึกของเขาก็คือคุณน่ะ คือหนึ่งในใจของเขาจริงๆนะ คุณคือถ้วยใบนี้อะค่ะ เห็นไหมคะ ถ้วยใบนี้ที่เขาบอกว่ายังไงก็คือคุณนะคะ แต่ว่าในตอนนี้น่ะ เขาขอจัดการตัวเองให้พร้อมก่อนนะคะ เขาขอจัดการตัวเองให้พร้อมก่อนนะ เขาก็เสียใจนะคะ ที่ในตอนนี้น่ะ เขายังไม่สามารถทำให้ทุกอย่างอะมันสำเร็จได้นะคะ เขาก็เสียใจที่ในตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่รอคอยเวลา เป็นคนทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เนาะ เพราะว่ามันมีทั้ง 6 ดาบนะคะ The World แล้วก็ 2 ไม้ขึ้นมาตรงนี้ สำหรับในตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือเขาทำได้เพียงแค่รอคอยเวลาให้ถึงวันที่มันเหมาะสมเท่านั้นนะคะ เขาทำได้แค่นิ่งๆใส่คุณไปก่อนนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ความรู้สึกของเขาน่ะ บีอยากจะบอกว่าความมั่นคงในใจของเขานะ ยังมีให้กับคุณเสมอนะคะ แต่มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาเนาะ ไม่ว่าเราจะห่างไกลกันสักแค่ไหนก็ตามอะค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะ ไม่ว่าเราจะเงียบกันไปนะ หรือว่าเราไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกันในช่วงหลังๆนะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าคุณยังอยู่ในความคิดถึงของเขาตลอดนะ เขากลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆนะคะ ความรู้สึกของเขาน่ะ เขาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณน่ะชอบเขาเหมือนที่เขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ เขาหวังว่านะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้น่ะ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อยากจะให้เราสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้นะคะ อยากจะให้เราเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ บีว่าเขาอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณนะ แล้วพลังงานหลักของเขาเนี่ยในตอนนี้นะเขากำลังจัดการปัญหาใช่ไหมคะแล้วมันใกล้จะสำเร็จแล้วบีมองว่าเมื่อเขาจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเดินทางมาหาคุณ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ ถึงแม้ในตอนนี้นะเขาจะยังไม่สามารถทำให้มันมั่นคงได้ก็ตามอะค่ะ นะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามัน จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะในความรู้สึกของเขานะ เห็นไหมคะความรู้สึกของเขาเนี่ยมันก็ยังเต็มถ้วยอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือความรู้สึกของเขาคือเคยชอบคุณอย่างไรเขาก็ยังชอบคุณแบบนั้นนะคะเคยดูแลคุณอย่างไรเขาก็ยังอยากที่จะดูแลคุณแบบนั้นนะไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากคุณเลยนะคะแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะนะเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครเลยค่ะแต่เขาน่ะยอมคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ เขามั่นคงกับคุณจริงๆนะคะแล้วเขาเองก็แบบว่ามองหาโอกาสอะ ที่จะทำอย่างไรก็ตามอะค่ะให้ความสัมพันธ์เนี้ยสำเร็จนะคะ แต่ในตอนนี้นะเขายังเดินทางไม่ได้นะยังไม่ได้จริงๆค่ะแต่เขาหวังว่าวันนั้นนะคะวันที่เขาแบบ สามารถเดินทางมาหาคุณได้อะมันจะมาถึงเร็วๆนะคะเพราะเขาเองก็นะอัศวินถือเหรียญนะคะเขาก็ยังรอคอยอะแล้วบีก็มองว่าบางคนนะอาจจะได้รับของขวัญจากเขาด้วยนะ เพราะจากที่บีเห็นตรงนี้นะบีมองว่าเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะแต่ว่ามันติดปัญหาบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาแบบมาไม่ได้เพราะว่าไพ่การเดินทางมันขึ้นมานะคะแต่ พอเปิดไพ่หลายๆใบขึ้นมาเนี่ยก็เห็นปัญหาว่าในตอนนี้มันยังมาไม่ได้จริงๆคือเตรียมกระเป๋าแล้วนะเห็นในภาพนี้ไหมคะคือมีกระเป๋าเดินทางด้วยนะ แต่คือแบบว่าเนี่ยรอนะรอที่จะเดินทางแต่ที่สุดแล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะมันยังมาไม่ได้นะในตอนนี้น่ะเขารอคอยโอกาสอยู่นะคะรอคอยเวลาอยู่ แล้วบีก็มองว่าถ้า เขาเรียกว่าเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะเดินทางมาได้เมื่อไหร่อ่ะเขาจะเดินทางมาหาคุณทันทีเลยนะบีมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะเหมือนเขาแบบว่าคอยจ้องอยู่อ่ะ คอยจ้องอยู่อะว่าแบบ นะมันจะมีโอกาสได้เดินทางเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะพร้อมเมื่อไหร่นะคะถ้าพร้อมเมื่อไหร่นี่คือเขาแบบแพ็คกระเป๋ามาเลยนะ บีว่าเขามีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะคะ คุณจะต้องได้รับข่าวคราวอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตกใจอ่ะ คุณแบบ เฮ้ยมันจริงเหรอ คุณแบบคุณอาจจะรู้สึกว่า มันทำไมเร็วแบบนี้นะคะ เพราะจากที่บีเห็นอะมีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยที่เขาจะมา สร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ เพราะ10เหรียญของเขาเนี่ย คือพร้อมแล้วนะคะ6ดาบ ก็อยากจะมาแล้วอะนะ1ถ้วยก็พร้อมแล้วเหมือนกัน2ถ้วยก็ มันก็เต็มที่แล้วเหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ คืออยากจะมาหาคุณแล้วน่ะ แต่แค่ว่ามันยังมาไม่ได้ บีมองว่าคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์จากเขานะคะ เป็นข่าวดี บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ นะคะ เป็นข่าวดีนะคะ แต่คุณทั้งสองคนเนี่ยบางครั้งก็งอนกันบ่อยเหมือนกันเนาะ งอนกันแล้วก็แบบว่ามีฟาดฟันมีเชือดเฉือนกันเหมือนกันนะเนี่ยในความสัมพันธ์น่ะ แต่ก็ยังรักกันมากๆนะคะ ต่อให้งอนกันต่อให้น้อยใจกันแค่ไหนก็ยังรักกันอยู่ดีอะนะ นะคะ แต่ในตอนนี้มันก็ เหมือนกับว่าก็ต้องใช้ชีวิตทุกวันน่ะให้มีความสุขที่สุดอะเพื่อรอคอยการเปลี่ยนแปลงของความรักในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งน่ะคุณอาจจะอยู่ไกลกันอะเพราะการงานแบบนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับว่าเพื่ออนาคตของคุณทั้งสองคนนะบีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการไกลกันนะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ว่าทุกอย่างอะค่ะ มันจะกลับมาดีแล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ อ่ะเรามาดูซิว่าพี่นางฟ้าจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้ บีอยากจะบอกว่าไพ่เขาบอกว่าความสุขสมหวัง ความสุขสมหวังอันเป็นนิรันดร์นะคะ หลังจากนี้อะค่ะ ความรักของคุณน่ะ จะมีแต่ความสุขนะคะ จะมีความสุขแบบว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะคะ เพราะดูแล้วอะก่อนหน้านี้อะก็วางแผนแหละ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรกันมากนะคะ คุณก็เลยอาจจะคิดว่าการเงียบๆไปของเขามันคงไม่มีอะไรหรอก แต่บีมองว่าเขามีเซอร์ไพรส์มาให้คุณนะคะ แล้วพี่นางฟ้าก็บอกแบบนั้นน่ะ เขาคนเนี้ยคือคนที่ใช่นะ พอไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณรอคอยคนที่ใช่ แล้วบีมองว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ของคุณจริงๆนะคะ บางครั้งอะนะ อาจจะมีอารมณ์ขี้หึงขี้หวงกันมากจนเกินไปก็ต้องระมัดระวังไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครอะในความสัมพันธ์เนี้ยจบกันไปแล้วอะ เขาคนนี้กลับมานะคะการกลับมาของคนรักเก่านะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นคนเก่าที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะเพราะมันมีไพ่เดทขึ้นมานะคะ แต่สำหรับหน้าไพ่ตรงนี้บีมองว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันแต่พี่นางฟ้าบอกว่าการกลับมาของคนรักเก่าเพราะฉะนั้นก็เพิ่มกรณีของคนที่ พักความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะจบกันไปแล้วมีโอกาสวนกลับมานะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอเคก็นะคะรักที่ไม่สมหวังจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนรักเก่านะคะ คุณต้องเปิดใจเรียนรู้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะเชื่อใจเขาไว้ใจเขานะคะเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Calling in your soulmate นะ คนคนนี้นะคะคือคนที่คุณน่ะเคยขออธิษฐานขอพรเอาไว้นะคะ เขาคือหนึ่งในคนที่เข้ามาสร้างความโรแมนติกให้กับชีวิตของคุณนะคะเข้ามาเติมเต็มให้หัวใจของคุณน่ะมันพองโตนะ Engagement ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะ มีโอกาสแน่นอนค่ะที่คุณจะได้เข้าประตูวิวาห์กันมีโอกาสมากๆค่ะที่ความสัมพันธ์นี้น่ะ จะไปถึงเขาเรียกว่าการเป็นครอบครัวที่มีความสุขความสมบูรณ์ในอนาคตจริงๆนะคะ จะมีการมั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตนะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานวันนี้ดีมากเลยนะคะ ดีมาตั้งแต่พลังงานประจำตัวของคุณแล้วก็เขาเลยนะ ดีมาจนถึงแบบพี่ไพ่สำรับสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเนี่ย Abundance ค่ะความสุขความสมบูรณ์จะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ Big Happy Change ความสุขที่ยิ่งใหญ่จะเข้ามานะคะ ถ้าสำหรับใครนะลังเลใช่ไหมคะคุณถามใจคุณเองเลยค่ะว่าคุณจะไปต่อไหมกับเขาคนนี้นะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้แต่ถ้าใครลังเลอ่ะก็ถามใจตัวเองให้ดีๆนะนี่ไงคะเชื่อเซนส์ของคุณได้เลยนะคะฟังเสียงจากสัญชาตญาณภายในของคุณได้เลยนะ สำหรับคนเก่านะคะ ยังไงเขาก็จะกลับมาให้คุณได้เคลียร์ใจแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยนะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม มิถุนตุลกุม ส่วนราศีนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีกุม ราศีธนู ราศีมังกร ราศีสิงห์ เท่านี้ มีเท่านี้นะคะ เช็คอีกรอบนึงก่อนนะ ครบแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ